ดีค่ะ กุ้งจากร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะพูนเสมอแทรคเตอร์จะมีอยู่ สอง สาขาด้วยกันนะคะ สาขาแรกจะอยู่ที่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดิน ส่วนสาขาสองนะคะจะอยู่ที่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางลำปางตำบลบ้านเป้านะคะ ส่วน เบอร์โทรติดต่อนะคะ ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ ไลน์ ไอ ดี จะเป็นเบอร์เดียวกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ กุ้งจะพาลูกค้ามาโละล้างสต็อกสำหรับตัวโรตารี่กันนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ราคาซื้อตัวเดียวแล้วก็แบบเหมาๆกันไปเลยนะคะ ได้ราคาแบบเหมาๆนะคะ แต่ว่าซื้อตัวเดียวก็ได้ราคาเหมาแบบนี้นะคะ โรตารี่ตัวแรกนะคะ ดูทางด้านนี้นะคะ ให้ดูสภาพนะคะ โดยรวมนะคะ อันนี้เป็น ใบมีดนะคะ ใบเต็มอยู่นะคะ ด้านข้างนะคะ แล้วก็โครงนะคะ ตัวนี้โครงยังสวยอยู่ ตัวนี้แค่ยังไม่ได้ล้างนะคะ อาจจะยังไม่ชัดค่ะ เดี๋ยวเราไปดูราคากันนะคะ ดูที่ป้ายนี้นะคะ ใครสนใจเรือโรตารี่นะคะ ราคา สามหมื่น บาทนะคะเอ่อให้บอกว่าเป็นโรตารี่เบอร์หนึ่งนะคะ เวลาจะเอ่อถ้าจะติดต่อกุ้งมานะคะ บอกโรตารี่เอ่อเบอร์หนึ่งนะคะ เดี๋ยวดูโครงกันชัดๆนะคะ มันอาจจะไม่ชัดพอดีฝนกำลังจะตกนะคะ ตัวนี้โครงยัง ดีอยู่เลยนะคะ เข้าไปดูใกล้ๆได้นะคะ ค่ะ ส่วนอันถัดมานะคะ ทั้งหมดนี้ตอนนี้จะเป็นเมตรแปดสิบนะคะ อันถัดมาเข้าไปดูใบใกล้ๆนะคะ ใบเต็มนะคะ ตัวนี้ใบเต็มนะคะ แล้วก็มาดูที่โครงนะคะ เอ้ยมาดูตัวทั้งหมดนะคะ ตัวนี้จะเป็น อาร์ เอ็กซ์ เมตรแปดสิบนะคะ ตัวจอบหมุนตัวนี้นะคะ เราจะขายตามสภาพนะคะ แค่ไม่ได้ล้างนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะทำไมมันเป็นเงาๆ เดี๋ยวขอเช็ดก่อน อืม อืม ตัวนี้นะคะ เข้าไปดูโครงนะคะ เดี๋ยวจะหมุนกล้องแบบนี้นะคะ อ่า หมุนกล้องแบบนี้นะคะ ดูสภาพโดยรวมนะคะ ใบมีดดูกันไปแล้วราคา ตัวนี้นะคะเป็นเบอร์สองนะคะ โรตารี่เบอร์สอง ราคา สองหมื่นแปดพัน บาทนะคะ อันนี้ราคาตัวเดียวนะคะ แต่ได้ราคาเหมาเหมากันไปเลยนะคะ ค่ะ ถัดมาจะเป็นตัว อาร์ เอ็กซ์ แปดห้า บี นะคะ ดูที่ใบมีดนะคะ ตัวนี้จริงๆสวยนะคะ อาร์ เอ็กซ์ แปดห้า บี นะคะ จริงๆสวยนะคะ แต่ว่าแค่ยังไม่ได้ล้างนะคะ สภาพยังดีอยู่เลยนะคะ ดูสภาพโดยรวมนะคะ เข้าไปดูใกล้ๆเลยนะคะ ค่ะ เข้าไปดูใกล้ๆได้เลยค่ะ เอ่อ ตัวนี้นะคะจะเป็นโรตารี่ ตัวนี้ไม่ได้เขียนเบอร์นะคะ แต่แค่บอกว่าตัว อาร์ เอ็กซ์ แปดห้า บี นะคะ ราคาอยู่ที่ ส หมื่นสี่พัน บาทค่ะ ราคาทั้งหมดนี้นะคะเป็นราคาขายหน้าร้านนะคะส่วนขนส่งนะคะลูกค้าต้องมารับหน้าร้านเองหรือเรามีขนส่งแนะนำนะคะราคาไม่แพงนะคะปกติลูกค้าลูกค้าร้านเราจะใช้บริการขนส่งนี้นะคะส่วนอันนี้นะคะจะเป็นโรตารี่ของยันม่านะคะดูใบได้นะคะเข้าไปดูใบได้เลยนะคะใบเต็มนะคะโครงสภาพโดยรวมยังดีอยู่นะคะ สภาพโดยรวมยังดีอยู่เดี๋ยวพาไปดูนะคะ ตัวนี้จะขายเน้นนะคะจะขายตามสภาพนะคะไม่มีปรับสภาพให้นะคะราคาดีงามนะคะซื้อไปขายต่อได้กำไรแน่นอนนะคะตัวนี้ สองหมื่นห้าพัน นะคะ เป็นโรตารี่เบอร์สามนะคะ สองหมื่นห้าพัน นะคะ ค่ะได้ราคาเหมาแต่ซื้อตัวเดียวราคาขนส่งลูกค้า ออกเองนะคะตัวถัดมานะคะน่ะไล่ดูใบ ไล่ดูใบใบสวย ใบสวยนะคะเป็นโรตารี่รุ่น อาร์ เอ็กซ์ นะคะ หนึ่งแปดสอง เอฟ นะคะตาช้างเป็นดูโครงนะคะ ดูโครงทั้งหมดนะคะ ค่ะวันนี้คนคนทักมาเยอะมากขอดูรูปไม่มีรูปนะคะมีแต่ไฟล์วิดีโอคือกุ้งไม่มีเวลาทำรูปเลยนะคะไม่ต้องอ่า ไม่ต้อง ค่ะเข้าไปเลยโรตารี่เบอร์สี่นะคะ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะค่ะตัวนี้นะคะเดี๋ยวพาไปดูตรงนี้นะคะ เดี๋ยวกุ้งพาไปดูตรงนี้นะคะ ฝั่งนี้ อีกฝั่งหนึ่งนะคะค่ะ ของฝั่งนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นโรตารี่เบอร์สี่นะคะดูสภาพโดยรวมนะคะ รูปไม่มีนะคะ ตอนนี้สนใจตัวไหนดูเลยทำคลิปมาเลยนะคะถัดมานะคะ เป็นโรตารี่เมตรหกสิบนะคะใช้ได้กับ ขนาดสามสี่ สามหก สี่ศูนย์นะคะเป็นเดี๋ยวขอดูใบนะคะ ดูใบนะคะ ใบไล่ดูใบนะคะ ค่ะ ดูสภาพนะคะ เป็นของตราช้างนะคะดูสภาพนะคะ เป็นตัว เค อาร์ หนึ่งหกสอง นะคะ อันนี้กุ้งจะถ่ายให้ดูชัดๆนะคะ จะพยายามเอาให้ชัดนะคะ อันนี้ใบมีดฝั่งนี้อีกทีหนึ่งนะคะดูใบมีดกันนะคะ ค่ะ แล้วก็มาดูนะคะตัวนี้ราคาเท่าไหร่พร้อมกับเป็นโรตารี่เบอร์อะไรนะคะตัวนี้เบอร์ห้านะคะราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะลูกค้าสนใจตัวนี้บอกมาเลยนะคะทักมาเลยนะคะสนใจโรตารี่เบอร์ห้าราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะราคาตัวนี้นะคะเป็นราคาพ่อค้าเลยนะคะแต่ลูกค้าสามารถซื้อไปใช้งานได้นะคะหรือว่าจะซื้อไปขายนะคะก็ได้กำไรแน่นอนนะคะตัวนี้ตัวถัดไปเป็นเบอร์หกนะคะ ใบก็ยังดีอยู่นะคะใบเต็มนะคะดูสภาพโดยรวมนะคะ อันนี้จะเป็นตัวโรตารี่เบอร์หกนะคะ สองหมื่นสองพัน บาทนะคะ ดูสภาพโดยรวมนะคะ เป็นโรตารี่เบอร์หกนะคะ ค่ะอันนี้กุ้งจะเป็นรีวิวแบบภาพชัดๆกันแล้วนะคะ อืมลูกค้าขอกันมาเยอะแต่ไม่มีเวลาทำทำรูปนะคะมันเยอะจริงๆก็เลยจะขอทำเป็นคลิปภาพรวมเลยนะคะตัวนี้เป็นโรตารี่เบอร์หกราคา สองหมื่นสองพัน บาทนะคะ ถัดมานะคะ ตัวนี้เป็นโรตารี่เบอร์แปดนะคะราคา สองหมื่นเจ็ดพัน นะคะเราดูที่ตัวนี้ก่อนนะคะ อย่าตัวใบนะคะ ใบนะคะสภาพใบ นะคะดูโครงนะคะ เป็นโรตารี่ตาช้างนะคะรุ่น หนึ่งแปดสอง เอฟ นะคะรุ่น หนึ่งแปดสอง เอฟ นะคะ ดูสภาพโดยรวมนะคะ ค่ะ แต่ถ้าพ่อค้านะคะที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ ซื้อห้าตัวขึ้นไปนะคะกุ้งลดให้อีกนะคะได้ราคาเหมาเพิ่มไปอีกเลยนะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะคะ ถัดมานะคะจะเป็นตัวโรตารี่เดี๋ยวดูเบอร์ก่อนเบอร์เก้านะคะราคา สองหมื่นเจ็ดพัน นะคะเป็นโรตารี่ตาช้างนะคะรุ่น หนึ่งแปด อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสอง เอฟ นะคะเราดูโครงกันไปก่อนนะคะตัวนี้ โครงนะคะเราดูโครงกันไปก่อน กุ้งขายตามสภาพนะคะ ลูกพ่อค้าแม่ค้าสนใจเอาไปต่อยอดได้เลยนะคะ นะคะอันนี้ภาพรวมนะคะ ตัวนี้ ใบนะคะเดี๋ยวส่องใบก่อน มันคว่ำหน้าดูยากใบก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะคะยังใช้ได้อยู่นะคะยังไม่หมดนะคะ ใบ เดี๋ยวสักครู่นะคะปะยกอันนี้ขึ้นให้ได้ไหมจะขอถ่ายใบนิดนึง เดี๋ยวดูใบกันเลยดีกว่านะคะ ได้ไหม เดี๋ยวขอไปแอบดูฝั่งนู้นไม่ต้องยกขึ้นทั้งหมด อ๋ออ่ะอันนี้ใบนะคะใบก็ยังใช้ได้อยู่นะคะโอเคจ้ะ ถัดมานะคะเป็นโรตารี่เบอร์สิบนะคะราคา สามหมื่นสองพัน บาทนะคะเป็นตราช้างตัวนี้มันจะเลอะน้ำมันนะคะแค่ล้างออกก็สวยแล้ว อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสอง เอฟ นะคะเดี๋ยวดูให้ดูโครงก่อนสภาพโดยรวมโครง นะคะ เป็นแบบนี้ตราช้างนะคะ สามหมื่นสองพัน บาทนะคะตัวนี้โครงเป็นแบบนี้นะคะ หนึ่ง อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสอง เอฟ ตราช้างอ่ะ ดูใบ ใบเต็มนะคะใบยังใช้ได้นะคะ โครงนะคะตัวนี้ดูเลอะแต่จริงๆมันเลอะน้ำมัน น้ำมันหกเพราะน้ำมันมันเต็มมานะคะตอนเด็กเขา วางแล้วน้ำมันมันหกไหลเดี๋ยวแค่ล้างออกก็สวยแล้วนะคะ ค่ะจะมีตัวไหนอีก เดี๋ยวมาดูกัน ตัวนี้กุ้งไม่ได้ติดราคา ไม่รู้ ยังไม่รู้เดี๋ยวเราดูตัวถัดไปนะคะ เดี๋ยวพาไปดูตัวถัดไปนะคะ โรตารี่ตัวถัดไปเป็นเบอร์สิบเอ็ดนะคะ เบอร์สิบเอ็ดตัวนี้จะเป็นรุ่นเมตรหกสิบนะคะเดี๋ยวดูโครงก่อนนะคะ ดูโครง เป็นของตราช้างนะคะซึ่งใช้ได้กับรถรุ่นสามสี่ สามหก สี่ศูนย์นะคะ สามสองก็ใช้ได้นะคะ เป็นตราช้างนะคะเป็นเบอร์ เป็นเบอร์ของโรตารี่เบอร์สิบเอ็ดนะคะตัวนี้ราคา สองหมื่น บาทนะคะถ้าลูกค้าสนใจ ตัวนี้นะคะตัวนี้ก็จะใบหมดละแต่โครงยังสวยอยู่นะคะ ดูโครงนะคะ ลูกค้าก็เอาไปเปลี่ยนใบเอาแต่โครงสวย สำหรับตัวนี้เดี๋ยวพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ โครงยังสวยอยู่นะคะโรตารี่ทั้งหมดที่กุ้ง present นำเสนอนี้จะเป็นขายตามสภาพทั้งหมดไม่ปรับสภาพให้ ตัวนี้เป็นรุ่น หนึ่งหกห้า อี นะคะ ดูสภาพนะคะ ดูสภาพโดยรวมนะคะ อ่ะอันนี้ใบ เห็นใบนะคะ ตัวนี้แต่โครงอันนี้ หนึ่งหกห้า อี นะคะเหมาะกับรถรุ่น สามสี่ สามหก สี่ศูนย์ นะคะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ เอ่อโครงอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะพ่อค้าแม่ค้าเอาไป ต่อยอดก็ได้นะคะตัวนี้ เป็นเบอร์สิบสองนะคะราคา สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ ดูฝั่งนี้นะคะ ใบหมดแต่โครงยังสวยอยู่นะคะ ถัดมานะคะ ตัวนี้ติดจองแล้วตัวถัดมานะคะ เอ่อ ราคาเบอร์สิบสามนะคะราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะเดี๋ยวมาดูโครง นี้นะคะโครงเป็น รุ่น K เค อาร์ หนึ่งหกสอง นะคะเป็นเมตรหกสิบนะคะตัวนี้ใบยังเต็มอยู่นะคะ ตัวนี้ใบเต็มนะคะราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นะคะ ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถัดมา เบอร์สิบสี่นะคะเป็นเมตรแปดสิบราคา สามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ สามหมื่นหนึ่งพัน บาท เอ่อ โครงนะคะเดี๋ยวกุ้งพาดูโครงก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยไล่ไปใบนะคะตัวนี้จะเป็นตราช้างเมตรแปดสิบนะคะ เดี๋ยวพาไปดูใบใบก็ยังดีอยู่นะคะใช้งานได้ ยังใช้ได้อยู่นะคะใบยังไม่หมดนะคะเห็นใบกันไหมคะ ค่ะ ตอนนี้ กุ้งไม่มีเวลามีคนขอรูปมาเยอะก็เลยวันนี้ นะคะขอทำเป็นคลิปแทนนะคะ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสอง นะคะ ลูกค้าดูเอาจะเอาตัวไหนบอกเป็นเบอร์มานะคะ ขนส่งกุ้งมีแนะนำนะคะ ราคานี้เป็นราคาหน้าร้านนะคะ ส่วนตัวถัดมา อันนี้ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสาม นะคะ โครง ดูโครงก่อน โครงสวยนะ ตัวนี้โครงยังใหม่อยู่เลย รุ่น อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสาม เป็นเมตรแปดสิบ ราคา เอ้ยไม่ใช่ เอ่อ เดี๋ยว ราคาอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน ตัวนี้ ยังสวยอยู่โครงสวย เบอร์ สิบห้า นะ ลูกค้า สามหมื่นห้าพัน สวยๆเลย นะคะ นี่ ใบด้านนี้ ค่ะ ตัวถัดมาเบอร์ สิบหก นะคะ เป็นเมตรหกสิบนะคะ ดูนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เบอร์ สิบหก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท อืม ดูนะคะ ใบยังเต็มอยู่นะคะ ลูกค้าดูเอานะคะ ดูโครง กุ้งพาดูโครง เป็นเบอร์ สิบหก นะคะ ตัวนี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สนใจตัวไหนบอกกุ้งมานะ ถัดมาเบอร์ สิบเจ็ด สามหมื่นสองพัน บาทนะคะ โครงสวย นะคะ โครงยังสวยอยู่นะคะ รุ่น น่าจะเป็น หนึ่งหกห้า อี ตัวนี้ใบเต็ม ไม่ใช่ใบเต็ม ใบยังใช้ได้อยู่ นะคะสำหรับตัวโรตารี่เบอร์ สิบเจ็ด สามหมื่นสองพัน บาทนะคะ ตัวนี้ใครสนใจบอกมาได้เลยว่าสนใจตัวนี้นะคะสำหรับ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า อี นะคะ เป็นโรตารี่ สำหรับรถรุ่น สามสี่ นะคะ ถัดมาตัว ตัวเบอร์ สิบแปด นะคะ โรตารี่สำหรับเมตรแปดสิบ สี่ห้าสี่เจ็ด อันนี้โครงนะคะ ตะมันเอาขึ้นได้มาตาดูให้พี่กุ้งหน่อย ดูโครงสภาพโดยรอบก่อนนะคะ ตัวนี้ เบอร์ สิบแปด นะคะ ราคา สองหมื่นสองพัน บาทนะคะ เป็นตัวนี้นะคะ เบอร์ สิบแปด สองหมื่นสองพัน บาท เดี๋ยวขอดูใบนิดนึงนะคะ ได้ไหม ใบยังดีอยู่นะคะ สภาพใบยังดีอยู่ ใบยังดีอยู่นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวไล่ดูให้นะคะ นี่นะคะ โอเคจ้ะ เดี๋ยวตัวสุดท้ายนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวก่อนตัวนี้ ตัวนี้ก็มีอีกตัวหนึ่ง อ๋อไม่ใช่ติดจองแล้ว ตัวนี้ติดจองแล้วนะคะ เดี๋ยวตัวสุดท้าย ตัวนี้ก็ติดจองแล้วนะคะ ตัวสุดท้ายจะเป็นรุ่น อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งเก้าสอง เอฟ นะคะ ตัวนี้ สามหมื่นแปดพัน บาทนะคะ เอ่อ อ่ะ เป็นตัวนี้รุ่นนี้มีอยู่ตัวเดียว อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งเก้าสอง นะคะ ถ้าลูกค้าโทรมาหรือไลน์ถามนะคะ ไลน์บอกสนใจตัวนี้ เดี๋ยวบอกขอดูโครงก่อนค่ะ ก็กุ้งไม่ได้ติดเบอร์ เป็น อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งเก้าสาม มีตัวเดียวในร้าน ดูโครงยังสวยอยู่นะคะ แค่ไม่ได้ปรับสภาพ เขาใครเอาไปขายต่อก็ราคาดีงามนะคะ แนะนำเลย สำหรับสนใจนะคะ สอบถามเพิ่มเติม ศูนย์หกสาม สี่ห้าสาม เก้าสองสองสี่ หรือ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์หกสาม สี่ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่นะคะ อ่ะ ตัวนี้ ใบเป็นแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ อ่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นคลิปโละล้างสต๊อกโรตารี่นะคะ คือลูกค้าจะได้ราคาเหมือนเหมาแต่ซื้อตัวเดียวได้เลยเป็นราคาหน้าร้านนะคะแต่ว่ากุ้งจะมีถ้าลูกค้าไม่สะดวกมารับกุ้งจะมีเบอร์ขนส่งแนะนำอยู่ที่กุ้งจะใช้แนะนำลูกค้าตลอดราคาไม่แพงเดี๋ยวกุ้งให้ไปนะคะใครสนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ หรือ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ ทั้งหมดดูในคลิปวิดีโอนะคะรูปภาพกุ้งไม่มีตอนนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ